ต้องก้าวไกล ต้องก้าวไกล เพื่อการเปลี่ยนแปลงก้าวไปด้วยกัน ให้ไทยก้าวหน้า ต้องก้าวไกล ก้าวที่ทันสมัยอย่างมีอนาคต
รักครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลต้องขออภัยทุกท่านที่มาใช้เสียงประชาสัมพันธ์ตอนนี้นะครับ
ครับวันนี้มาพร้อมพี่ทีมหัวหน้าพรรคนะครับ
วันนี้ผมลงมาช่วยหมอออยเฉลิมชัยหาเสียงครับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้จะมีเลือกตั้งใหญ่ทั่วประเทศไทยนะครับคราวนี้เลือกตั้งบัตรสองใบครับพี่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมจะมีเลือกตั้งใหญ่ครับพี่ลองอ่านนโยบายดูก่อนได้นะพี่
ฝากด้วยนะครับพี่ครับ ครับผม
สิบสี่ พฤษภาคมเลือกตั้งใหญ่นะครับ
สวัสดีครับหมอเฉลิมชัยนะครับ วันนี้มาอีกรอบมากับหัวหน้า
คราวนี้เลือกตั้งบัตรสองใบเลือกคุณหมอเฉลิมชัยมาถ่ายรูปกัน
ใช่ครับมากับหัวหน้า วันนี้ก็มากับหัวหน้าครับวันนี้
เดี๋ยวเผื่อเผื่อได้เป็นนายกแล้วผมอีกอีกสองเดือนผมได้เป็น
โอ้ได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 ้
สวัสดีครับสวัสดีครับครั้งที่แล้วเรามาคนเดียวนะครับครั้งนี้เรา
โอเค
ไม่ได้มาคนเดียวนะครับมากับหัวหน้าพรรคนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดี
ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ที่อาจจะต้องใช้เสียงรบกวนนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดโชคชัยสี่นะครับเขตบางทองหลางของเรานะครับว่าที่ผู้สมัครสสคือพี่หมอออยนะครับหมอเฉลิมชัยนะครับเสื้อสีส้มๆนะครับ
ตัวแทนหมู่บ้าน อยู่ไหมรอผมนะบ้านอยู่แถวนี้ป่ะครับ อ๋อ อาเชิญเชิญมาถ่ายรูป ถ่ายด้วยกันทุกคนเลยมา เดี๋ยวเซลฟี่
ได้ครับได้ครับถ่ายรูปได้ครับ
ครับ
ต้องขออภัย
ขอบคุณครับ
โอเคได้ได้แล้วใช่ไหมได้ลองอ่านแล้วลองอ่าน
พี่ดิมครับมีคน
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณมากเลยนะ
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คราวนี้ขอแรงสนับสนุนด้วยนะขอขอก้าวไกลสองใบเลยนะโอเคสิบสี่พฤษภาคม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพรรคก้าวไกลนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ จากพรรคก้าวไกลนะลองอ่านนโยบายดูก่อนพี่สิบสี่พฤษภาเลือกตั้งใหญ่นะครับขอบคุณมากเลยครับ
จากพวกเราพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับปกติครั้งที่แล้วเรามาเฉพาะผู้สมัครสสวันนี้เรา
สวัสดีครับสวัสดีครับฝาก
สวัสดี
มีหัวหน้าพรรค
ได้ไหม
ครับ
มาด้วยนะครับทีมพิธานะครับ
พี่สวัสดีครับขอฝากไว้ได้ไหมครับ สิบสี่พฤษภาคมเลือกตั้งใหญ่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับจากพรรคก้าวไกลนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วินครับฝากด้วยนะครับหมอ
พฤษภานะครับ
ลอง
เฉลิมชัย
ถึงเวลา
อ่านนโยบายดูก่อนนะพี่
นะครับ
เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ
นโยบายสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับจากพรรคก้าวไกล
สวัสดีครับหมอเฉลิมชัยนะครับพรรคก้าวไกลมากับหัวหน้าพรรคทีมพิธานะครับขออนุญาตฝากให้เขาย้ายเข้ามานะครับฝากนะครับขอบคุณครับ
ครับ เจนี่อะไรเนี่ยนะเอานี้ให้ลงดูสิ
เพราะว่าตัวนี้เพราะว่าเพราะว่าตัวนี้เป็นหมีด่ะ
อ๋อเหรอจริงหรือเปล่าเป็นเหมือน
สวัสดีครับสวัสดีครับจากพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้ไม่มาคนเดียวนะครับครั้งที่แล้วเรามาเฉพาะ
สีส้มเหมือนของลุงเลยนะเนี่ยใช่ไหม พี่สวัสดี อันนี้เริ่มกี่โมงเลิกกี่โมง ทุ่มหนึ่งครับแล้วเวลาตอนเช้ามาตอนเช้า ก็คือมาตั้งแต่ตีสี่แล้วก็ในตอนกลางวันนี้ก็ยังมีคนเรื่อยๆเพราะว่าเราได้พัก ดีครับพี่ได้อาเดินเข้าไปนะพี่ลองอ่านดูก่อนนะขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีครับพี่ครับ ฝากด้วยนะครับ
สิบสี่พฤษภาคมเลือกตั้งใหญ่นะพี่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พาหัวหน้ามานะครับรอบนี้เราที่ไหน
หัวหน้าพรรค อ๋อ ชื่อหมอออยเฉลิมชัยคราวนี้เลือกตั้งสองใบต้องอันนึงเลือกอันนึงเลือกเขาอันนึงเลือกผม อันนึงเลือกบัตรอันนึงเลือกเขตอันนึงเลือกพรรคเลย
ฝากด้วยนะครับพี่พี่ครับ
พรรคส้มนะพรรคส้ม
เห็นสีส้มๆขอโอกาสพวกเราด้วยนะครับผมจะได้ไปฝากไปเสียง
พรรคส้มสามเหลี่ยม Spend so much time in the parliament, so people who follow politics closely in the urban areas would understand what we are trying to do. But now that the parliament is in recess, now I have more time. You know, in the day, sometimes I spend it in Bangkok. Now I get to spend it outside of Thailand.